สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับคุณครูหมิวสอนสุขในวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูผู้รับผิดชอบสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะคะวันนี้คุณครูหมิวมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการที่จะมาให้ความรู้แล้วก็ความสนุกแก่เด็กๆนั่นเองนะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้ววันนี้เด็กๆเปิดใบงานเตรียมใบงานกันขึ้นมาให้พร้อมนะคะทั้งดินสอยางลบและกล่องสีนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าใบงานที่ 1 วันนี้ใบงานเรื่องอะไรเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูขอบอกให้เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็อ่านคำอธิบายไปพร้อมกับคุณครูเลยคำอธิบายในการทำใบงานของวันนี้นะคะก็คือให้เด็กๆอ่านข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10ข้างๆคุณครูนะคะให้เรียบร้อยอ่านทำความเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วให้เด็กๆนำข้อความด้านบนข้อที่1ถึง10เนี่ย หมายเลข1ถึง10นะคะไปเติมให้ตรงซิว่าข้อที่1ตรงกับรูปอะไร ดูซิว่าข้อที่1ตรงกับรูปอะไร1ถึง10นะคะเติมให้ถูกต้องหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอนี้เสร็จ ต้องชมก่อนนะเมื่อได้ความรู้แล้วนำความรู้ที่ได้รับสรุปลงไปในใบงานใบนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณครูจะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอสาระน่ารู้วันนี้ในเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราสองคนน้องรู้ครับ
หนูเตือนค่ะ
กับเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ
ข้อแรกคือ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การรักษาความสะอาดของร่างกาย เสื้อผ้า และของใช้ เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นที่สำคัญ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร การดูแลรักษาฟันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากดูแลฟันไม่ดีก็จะทำให้ฟันผุและเกิดอาการเจ็บปวด ทานอาหารได้น้อย เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมาได้ครับ
ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย มือที่ไม่สะอาดอาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้น ควรล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีก่อนกินอาหาร สัมผัสใบหน้า และหลังเข้าห้องน้ำ ไอจาม และสัมผัสสิ่งสกปรกนะคะ
ข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด การกินอาหารที่ปนเปื้อนอาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ เราจึงควรกินอาหารสะอาดให้ครบ 5 หมู่ ไม่ทานหวาน มัน เค็มเกินไปด้วยนะครับ
ข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ บุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เป็นอบายมุขที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ ร่างกายและจิตใจ จึงควรลดละเลิกกันนะคะ
ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับทุกชีวิต ทุกคนในครอบครัวควรให้ความสำคัญ เคารพกัน เมื่อมีปัญหาก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันนะครับ
ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท อุบัติภัยทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย เริ่มที่ตัวเราใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท เคารพกฎจราจรกันด้วยนะคะ
ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายทุกวันหรือเล่นกีฬาเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และอย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ
ข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ จิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี เราควรมองโลกในแง่ดี รู้จักให้อภัย เมื่อมีความเครียดควรปรึกษาคนรอบข้างนะคะ
ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เราอยู่ในสังคมเดียวกัน มีจิตอาสา ดังนั้นควรแบ่งปัน ช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ร่วมกันนะครับ ผลิตโดยกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะสาระน่ารู้ในคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาฝากเมื่อเด็กๆได้ความรู้แล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะคุณครูขอฝากไว้ว่าเมื่อทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วตรวจเช็คดูซิว่าตัวเองตกแต่งสวยงามหรือยังเขียนชื่อชั้นเลขที่ครบหรือยังเมื่อนักเรียนทำตามขั้นตอนที่ครูอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปใบงานที่หนูทำหรือถ่ายรูปขณะที่หนูทำใส่ลงไปในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองในอัลบั้มวิชาสุขศึกษาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้ววันนี้สำหรับเนื้อหาที่เด็กๆได้รับไปคุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะจำได้ทั้ง 10 ข้อนะลูกนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันใหม่เรื่องอะไรติดตามนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหมิว คุณครูศิริมาเจริญศรีผู้สอนในวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ